นี้คุณแม่จะว่ายังไงทีมข่าวของเราไปถึงบ้านเลยนะคะบ้านแฟนหนุ่มของพิยดาค่ะอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองนนทบุรีรปภ.บอกว่าไม่มีคนอยู่ในบ้านทีมข่าวของเราก็โทรหาคุณแม่เลยคุณแม่ของแฟนหนุ่มนางอังคณาคุณแม่บอกว่าไม่ได้ปิดบ้านหนีอะไรหรอกไม่ได้หลบหนีด้วยนะแม่ยืนยันว่าแม่ไม่ได้ผิดไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เกิดขึ้นเลยจริงๆพิยดาให้สัมภาษณ์ซัดทอดมาเนี่ยแม่บอกว่าโอ้โหที่พิยดาพูดมันไม่จริงเลย
ก็ยืนยันเหมือนเดิมที่แม่เคยให้สัมภาษณ์หนูใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คือแม่ก็ยืนยันว่าแม่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะทางผู้ใหญ่นะเขาบอกให้เราอยู่เงียบๆอะค่ะ
อ๋อ
อยู่เงียบๆเดี๋ยวอะไรอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ
นี่นะคะทางฝั่งของแฟนหนุ่มพิยดาเขาก็ปฏิเสธมาตลอดนะคะ
ครับ
แม่ของแฟนหนุ่มก็ปฏิเสธมาตั้งแต่ต้นบอกไม่เกี่ยวทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราได้คุยกับเพื่อนสนิทของพิยดาขอใช้เป็นนามสมมุติเรียกเธอว่าแอมนะคะแอมบอกว่าเอาจริงที่ผ่านมาไม่รู้นะไม่รู้ว่าพิยดาขายโทรศัพท์มือถือออนไลน์รู้แค่ว่าเปิดร้านขายเสื้อผ้าออนไลน์ระยะหลังสังเกตว่าเอ๊ะพิยดาฐานะดีขึ้นนะก็เห็นเพื่อนรวยขึ้นก็ดีใจกับเพื่อนนะแต่ก็ไม่เคยถามว่าเพื่อนเอาเงินมาจากไหนก็คิดว่าขายเสื้อผ้าออนไลน์คงได้เงินเยอะละมั้งพิยดาเคยเล่าให้ฟังนะคะ
ครับ
พิยดาเคยเล่าให้เพื่อนฟังว่าพี่สาวของแฟนหนุ่ม เป็นคนพาไปให้เริ่มต้นขายของออนไลน์ แอมบอกว่าสมัยเรียนมัธยมพิยดามีพฤติกรรมสองขั้วคล้ายคนสองบุคลิก บางวันไปโรงเรียนในอารมณ์ดีดีบางวันไปโรงเรียนนั่งเครียดดูเหม่อลอยนั่งซึมดูวิตกกังวลไปนั่งระเบียงห้องคนเดียวไม่คุยกับใครก็มี เรื่องที่ พิยดาถูกจับข้อหาฉ้อโกงแอมบอกว่าตกใจนะผิดหวังกับเพื่อนเหมือนกันนะแต่ก็พร้อมให้อภัย ส่วนถ้าถามว่าเรื่องที่พิยดาซัดทอดว่าครอบครัวแฟนหนุ่มเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องหลักๆตัวจริงเลยที่มีส่วนเกี่ยวข้องเรื่องของการฉ้อโกงเนี่ย ตัวเพื่อนคนนี้บอกว่าก็ไม่รู้หรอกนะ
ครับ
ไม่แน่ใจอาจจะจริงก็ได้มั้งเพราะว่าก็เห็นพิยดาไปอยู่กับครอบครัวของแฟนหนุ่มนานแล้วอะ
อืม
มันก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะครอบครัวของแฟนหนุ่มจะไม่รู้เลยหรือว่ามันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง
ส่วนมากเวลาอยู่กับเพื่อนเขาจะร่าเริงแบบเล่นปกติอะค่ะ แต่เวลาบางทีเวลาเขามีเรื่องเครียดจากที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมาที่โรงเรียนแล้วก็เงียบๆแบบนิ่งๆอะแล้วก็ไม่พูดอะไร ตอนเช้าเขามาโรงเรียนเช้าเขาก็จะมานั่งอยู่ตรงหน้าระเบียงแล้วก็ไม่คุยกับใครเลย แล้วพอผ่านไปประมาณช่วงสายๆเข้าแถวอย่างเงี้ยเขาก็กลับมาเล่นกับเพื่อนปกติ ตกใจมากเลย คือทำอะไรไม่ถูกเลยแล้วก็มีคนมาคอมเมนต์ด่าพวกหนูด้วย คือมันจะมีโพสต์อะโพสต์หนึ่งคือพวกหนูแท็กพันใช่ไหมคะเมื่อปี61แล้ว พวกคนอื่นก็ตามมาในเฟซแล้วก็มาด่าว่ารู้หรือเปล่าเนี่ยว่าเพื่อนโกงแล้วก็มาด่าพวกหนูกันหนูเห็นพันน่ะสนิทกับที่บ้านสีมากๆคือรักกันแบบว่าหนูก็คิดว่าน่าจะรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเห็นในข่าวที่เขามาบอกว่าไม่รู้เรื่องเลยหนูก็แบบเอ๊ะอะไรยังไง
แม่แต่ขบวนการซื้อโทรศัพท์มือถือกับร้านโฟนบายมินเนี่ยมันก็ต้องมีคนทำใช่ไหม
อืม
กับพิยดาผู้ต้องหาที่ถูกจับเธอยืนยันว่าเธอไม่ได้ทำ
ค่ะ
พ่อกับแม่ของพิยดาก็บอกว่าพิยดาไม่ได้ทำเป็นอีกฝั่งหนึ่งทำฝั่งแม่แล้วก็แฟนของพิยดาก็ยืนยันว่าก็ไม่ได้ทำ
แต่มันก็ต้องมีคนทำตกลงใครทำ
นั่นน่ะสิ คุณเขียนมาร้อน
อืม
คือมันต้องมีคนทำใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ทุกผู้ชมครับเดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่เขาขยายผลต่อไปกันแล้วกันนะฮะแต่ว่าเราได้คุยกับหญิงสาวคนหนึ่งที่ตกเป็นเหยื่อ เชื่อไหมฮะเธออยู่สปป.ลาวนะฮะ
อืม
เธออยู่ฝั่งลาวนะครับน้องคนนี้ชื่ออุมากรนะครับ อยู่ที่ฝั่งลาวเธอบอกว่าเธออยู่ที่สวรรณเขตนะฮะและเป็นผู้เสียหายคนหนึ่งจากการสั่งซื้อโทรศัพท์มือถือกับร้านโฟนบายมิ้น เธอบอกว่า30กรกฎาคมเนี่ยเธออยากจะได้มือถือก็ดูทางร้านค้าออนไลน์ก็เห็นทางฝั่งร้านนี้เขาอยู่ทางฝั่งไทยนะก็ติดต่อซื้อนะครับ1เครื่องเป็น iPhone 11 ราคา 11,000 บาทเป็นมือสอง ยืนยันว่าก็ซื้อจากเนี่ยโฟนบายมิ้นของพิยดานี่แหละโอนเงินด้วยทางร้านบอกว่าเดี๋ยวส่งให้ภายในวันถึง2วัน
อืม
สุดท้ายเงียบหายไปนะฮะเลยมั่นใจว่าถูกหลอก คือมันเงียบหายไปพร้อมๆกับที่เป็นข่าวดังที่ไทยด้วยอ่ะเธอเลยเชื่อว่าถูกหลอกแน่ๆนะฮะ
ค่ะ
บัญชีที่เธอโอนเนี่ยเพื่อซื้อโทรศัพท์มือถือเชื่อไหมครับเป็นบัญชีของธนาคารฝั่งลาวนะ
อืม
เพราะฉะนั้นเธอก็เลยเชื่อว่าก็ต้องมีคนร่วมขบวนการถึงขั้นว่าจ้างคนฝั่งสปป.ลาวเปิดบัญชีเลยเหรอนี่
ค่ะ
เธอบอกเธออยากมาดำเนินคดีมากแต่ช่วงนี้แหมการจะข้ามฝั่งมาฝั่งไทยเนี่ยช่วงโควิดมันก็ลำบาก
อื ม
พยายามตามข่าวที่ลาวเพราะว่า อยากไปแจ้งความก็ไปแจ้งไม่ได้ เพราะเจ้าของบัญชีอยู่ลาวแล้วก็แบบ ด่านก็ปิดโควิดอีกพอรู้ว่าตัวเองเริ่มจะโดนโกงหนูก็เลยแบบ เข้าไปดูในเฟซแบบค้นหาร้านอะไรแบบนี้ แล้วแบบก็ขึ้นมาว่าร้านนี้โกงร้านนี้โกงแล้วแบบคนติดตามเยอะมากแบบคนประจานเยอะมากแบบ ในโพสต์อะ ที่คนไปเม้นต์อะประมาณพันกว่านี่แหละบัญชีที่เขาโอนไปให้เป็นคนแขวงจำปาสักแต่ว่าเจ้าของบัญชีน่ะอยู่ที่ลาว